ขอบคุณคุณกมลวรรณค่ะ
สำหรับชนเผ่าลาหูนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในชาติพันธุ์ทางภาคเหนือของไทยนะครับ แต่จากปัจจุบันพบว่าเป็นผู้ที่ไม่มีสัญชาติอีกเป็นจำนวนมากครับ เรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบต่อการเข้าถึงสวัสดิการจากหน่วยงานรัฐ และเมื่อวันเด็กแห่งชาตินะครับ กลุ่มเยาวชนลาหู่เดินทางมาร่วมกิจกรรมวันเด็กกับไทยพี บี เอส พวกเขาต้องการพื้นที่สื่อสารในประเด็นปัญหาที่ยังไม่คืบหน้าของกลุ่มชาติพันธุ์ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครครับ
เสียงกลองดังเป็นจังหวะประกอบท่วงท่าการร้องรำของชาวลาหู พวกเขาเดินทางมาจากบ้านกองผักปิ้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติที่กรุงเทพมหานคร ผ่านรายการเวทีสาธารณะ พวกเขาต้องการพื้นที่เพื่อแสดงตนและบอกเล่าปัญหาที่พวกเขากำลังประสบอยู่ เยาวชนชาวลาหูกว่าสิบคน เดินทางลงมาจากยอดดอย เพื่อบอกความหวังในใจต่อผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ถึงสัญชาติไทยที่พวกเขายังเข้าไม่ถึง เพราะพี่น้องชนเผ่าลาหูที่บ้านของพวกเขายังไม่มีสถานะทางทะเบียน เช่นเดียวกับคนไทยทั่วไป แม้หลายคนมีหลักฐานการเกิดครบถ้วน แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบกลับยังไม่ออกเอกสารให้ สุทิศซาจะ หรือน้องทิศอายุ สิบแปด ปี พ่อแม่และน้องสาวอีกสองคนได้สัญชาติไทยไปหมดแล้ว ขณะที่เขายังไม่มีสถานะทางทะเบียน แต่น้องทิศไม่ละความพยายาม เขาได้เข้าตรวจ ดี เอ็น เอ โดยแพทย์ได้ระบุว่าสุทิศเป็นลูกแท้ๆของนางฟูซาจะ
ผมไปตรวจกับแม่มาแล้ว
อ่า
ซึ่งมันที่จริงควรจะได้บัตรแล้วนะครับ เอกสารก็พร้อมทุกอย่างแล้ว
อืม
แต่ว่ามันยังไม่ได้ ไม่รู้
อ่า
เป็นไรนะ
เขาบอกว่าอะไรถึงไม่ได้
คือเขาบอกว่า ให้เขาจะส่งหนังสือไปที่กระทรวงให้กระทรวงกลับมาแล้วเขาจะแจ้งไปอีกที แล้วก็อีกอย่างคือเขาจะส่งส่งไปให้ที่อำเภอครับ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าที่อำเภอยังไม่มีคณะกรรมการให้รอคณะกรรมการก่อน เขาก็เลยให้รอรอจนถึงป่านนี้ก็เลยยังไม่มีข่าวๆอะไรเลย พ่อแม่แล้วก็น้องสาวอีกสองคนนี้ได้หมดแล้วเหลือผมคนเดียวคือเขาบอกให้รอนะครับผมก็รอมาหลายเดือนแล้ว ยังไม่เห็นขึ้นหน้าขึ้นหน้าอะไรเลยครับ
ในอดีตบัตรประชาชนอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคนชายขอบ เพียงแต่กลไกรัฐที่เข้าไปสร้างเงื่อนไขทางสังคมให้กับพวกเขา สถานะทางทะเบียนจึงกลายเป็นสิ่งที่ชาติพันธุ์ต้องลุกขึ้นมาทวงถามเพื่อให้ได้สิทธินั้นมา เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่กำลังเติบโตเพื่อออกไปรับใช้สังคม กลุ่มชาติพันธุ์ก็เช่นกัน พวกเขาพร้อมที่จะร่วมพัฒนาชาติไทยด้วยความรู้ความสามารถ นั่นหมายถึงการศึกษาที่พวกเขาจะเข้าถึงได้ และสายงานที่รองรับหลังเรียนจบ แต่สำคัญที่สุดคือเรื่องสถานะบุคคลที่รัฐไทยต้องเร่งแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในไม่ช้า นักข่าวพลเมืองกรุงเทพรายงาน